สาย heart rate ของ IGP Sport สำหรับคาดคาดแขน ปุ่มยางมันซิลิโคนขาดก็เปิดปิดไม่ได้ ก็เวลาเราทดลองมันไม่เสียก็คือปุ่มข้างในยังใช้ได้ ผมก็แกะซิลิโคนออกเมื่อวานใส่ซิลิโคนเข้าไปเอาซิลิโคน เจลที่แบบติดตู้ปลานี่นะฮะ ก็ใส่ไปแล้วนิ่มเกิน วันนี้ผมก็เลยจะนี่ครับ ตัดพลาสติกมา สองชิ้น สองชิ้นทำไมต้องสองชิ้นชิ้นเดียวกลัวบางไป เดี๋ยวจะใส่เข้าไปดูซิ ใส่ไปหนึ่งแล้วแล้วก็ซิลิโคนป้ายไว้เดี๋ยวใส่อีกชิ้นหนึ่ง ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่า พอมันแห้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแห้งสนิทแล้วค่อยมาทดลองว่า เปิดได้ไหม ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับสาย heart rate ก็ซิลิโคนแข็งตัวแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามันติดไหม อย่าติดนะครับอ่าใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันปิดได้ไหมนะครับ อ่าปิดได้แล้วลองเปิดใหม่ โอเคปิดใหม่ อ่าโอเค ก็ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ Subscribe กดติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ